รูปแบบการโชว์นะฮะ มีเพลงใหม่เพลงเก่ามาลองนะครับ แล้วก็เพิ่มแดนเซอร์เป็น 6 คน ก็ทุกท่านก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เยอะๆนะครับ แล้วก็เข้าไปชมไปให้กำลังใจเยอะๆนะครับ ไปเบิ่งผลงานใหม่ของแอน แล้วก็ไลฟ์ให้ทุกท่านชมฟรีเลย นี่แหละ ได้ท่องโลก ก็คือได้มาไลฟ์สดในช่วงที่กินข้าวแล้วก็แต่งหน้า เพราะว่า 3 ทุ่มก็ต้องเริ่มทำงาน ก็เข้าสู่ชั่วโมงของการทำงาน ตอนเช้าก็เป็นชั่วโมงของการนอนนะครับ บางเทื่อมันก็ดีอยู่ครับ ผมว่าอากาศบ่ค่อยหนาวปานใดเลยครับ อยู่รัตนบุรีครับ กำลังพอดี พอดีอยู่ มื้อนี้พี่น้องทางร้อยเอ็ดก็มาหลายอยู่ครับ เพิ่นมาตระเวนปูสาดไว้หน้าเวที พรุ่งนี้เคาท์ดาวน์ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไลฟ์ให้ดูในกลุ่ม ในกลุ่มที่เราไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับ ในกลุ่ม EP 9 นะ เดี๋ยวโทรศัพท์ไลฟ์ฟรีให้ดู หลายคนมื้ออื่นก็สิ ส่วนหนึ่งก็สิไปสวดมนต์ข้ามปีแม่นบ่ครับ ไปทำบุญไปเที่ยวกันอื่น อยู่สำโรงทาบไปรัตนบุรีบ่ถืกค่ะ ครับผม ผมก็บอกบ่ถืกคือกันครับ